สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลเด็กสินแพทย์รามอินทรา วันนี้เราจะมาแนะนำการแปรงฟันในเด็กเล็กตามกันมาเลย ภายในบริเวณทันตกรรมเด็กมีที่นั่งรอผู้ปกครองและเด็กรวมถึงห้องสอนแปรงฟัน อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการแปรงฟันเด็กประกอบด้วยแปรงสีฟันเด็ก ยาสีฟันฟลูออไรด์สำหรับเด็กและไหมขัดฟัน สำหรับเด็กที่มีฟันซี่แรกถึงอายุ 3 ปี เราใช้ปริมาณยาสีฟันแตะแค่พอเปียกขนแปรง อายุ 3-6 ปี ขนาดเท่าเมล็ดถั่วลันเตาหรือเมล็ดข้าวโพด อายุ 6 ปีขึ้นไปใช้ปริมาณยาสีฟันเท่ากับความยาวของแปรง เตรียมผ้าสะอาดหรือผ้าก๊อซเพื่อใช้เช็ดฟองยาสีฟันหลังแปรงฟัน นำผ้ามาพันนิ้วของตนเองในข้างที่ไม่ได้จับแปรงสีฟันในลักษณะแบบนี้ ท่าที่เหมาะในการแปรงฟันเด็กคือท่านอน ใช้นิ้วข้างที่พันผ้าก๊อซแหวกกระพุ้งแก้มและริมฝีปากของเด็ก ขยับขนแปรงสั้นๆซ้ายขวาไม่ต้องปัดขึ้นลง เพื่อป้องกันเด็กกลืนยาสีฟันให้ใช้ผ้าก๊อซเช็ดฟองยาสีฟันส่วนเกินออก เพื่อให้แน่ใจว่าฟันทุกซี่ได้รับการแปรง ควรแปรงฟันอย่างเป็นระบบ ซ้าย กลาง ขวา ด้านนอก ด้านใน รวมถึงด้านบดเคี้ยว สุดท้ายแล้วใช้ผ้าก๊อซกวาดที่ลิ้นเพื่อเป็นการแปรงลิ้นนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการทาฟลูออไรด์เพื่อป้องกันฟันผุ น้องๆ หนูๆ ทั้งหลายอย่าลืมมาตรวจฟันทุกๆ 6 เดือนกันนะคะ